สวัสดีค่ะ ลูกศรมารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะ ของเรารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถยนต์มือสองให้ราคาสูง บริษัทเราเปิดทั้งหมด สี่ สาขา สาขาทับค้อสาขาพิจิตร สาขาบึงนาราง และสาขาพิษณุโลกนะคะสำหรับวันนี้สอนจะนำเสนอเป็นเจ้ามิลาดนะคะ เกียร์ธรรมดา ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน กว่าๆเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจมารับชมตัวรถเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเรามาชมโฉมหน้าเลย สไตล์มินิ ห้า ประตูนะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาในโทนสีเหลืองนะ รุ่นนี้พี่ๆขาเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าสีตัวรถอาจจะออกเป็นสีเขียวเหลืองเนาะลูกค้า สภาพสวยมากเป็นรถตีเทิร์นที่พิษณุโลกนะคะ รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่เลยโฉมหน้านะคะ ตาไฟแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ โลโก้มิตซูอยู่ทางด้านกลางแบบนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมทาง
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กคู่ตัวนะคะ เป็นล้อที่คู่ตัวสำหรับของเขาเลยที่ออกมาจากศูนย์เลยนะลูกค้า มือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกสีเดียวกับตัวรถค่ะ ช่วงท้ายนะคะของเขาก็จะเป็นสไตล์ห้าประตูแบบนี้เลย มีเป็นสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะ โลโก้มิตซูอยู่ทางด้านกลาง มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดแบบนี้ค่ะสีสวยมากนะลูกค้า ตัวจริงบอกเลยสภาพนะคะ ไม่มีแบบชนมาพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อไม่มีนะคะ สภาพสวยสดเลยค่ะ สไตล์ห้าประตูแบบนี้เนาะ นี่เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันแม้แต่นิดเดียวนะคะ ตะเข็บเส้นตะเข็บเดิมทุกจุดเลยค่ะ ออกรถกลับมารวยวันนี้นะคะ ของเรารับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ทางด้านภายในรถ ภายในของเขานะคะ จะเป็นสีดำลูกค้า แผงประตูสีดำเบาะสีดำหมดเลย เป็นเบาะกำมะหยี่ ซักเบาะซักพรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะของเราต้องบอกไว้ก่อนนะพี่ขาสำหรับรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ น้องเป็นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ห้า ประตูมิราจนะคะ ผ่อนเริ่มต้นตลอดอายุสัญญาเลย อยู่ที่ สามพัน กว่าๆนะคะ ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนค่ะ ภายในสีดำหมดเลยนะ สภาพสวยมากสำหรับคันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าโลเนาะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะคะ รุ่นนี้นะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ดูได้เลยนะลูกค้านี่นะ เส้นตะเข็บนะคะ เดิมๆแบบนี้ทุกจุดเลย เส้นตะเข็บสวยๆแบบนี้เลย การันตีค่ะ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อมาแน่นอน ตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สภาพสดๆสวยๆแบบนี้เลย ออกรถกับมารวยนะคะ ไม่ต้องผิดหวังคุณลูกค้าทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ บริการทำสัญญาให้ฟรีถึงที่ พร้อมจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย นี่เลยเครื่องมิราจนะคะ เป็นเครื่องแบบนี้ลูกค้า เครื่อง พันสองร้อย ซีซีนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ครบหมดแล้วค่ะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ใช้งานไป หนึ่งหมื่น โล แล้วลูกค้าค่อยเปลี่ยนถ่ายอีกทีนะคะ ดูเส้นตะเข็บฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย นี่เลยเส้นตะเข็บเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆหมดเลยทุกจุดนะคะ อ่า ฝากระโปรงข้างในเป็นสีแบบนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ สีเดิมจากโรงงานจากศูนย์นะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลย นี่ภายในสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะคะ ลูกค้า สำหรับมิราจตัวนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้น ประหยัดน้ำมันผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือว่าจะโทรปรึกษาลูกศรโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ ของเรามีช่องทางการติดต่อเพจ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือจะติดต่อที่ TikTok ของคุณก้อยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากเจ้า มิตซูมิราจเกียร์ธรรมดาไว้ด้วยนะ ผ่อนไม่แรงค่ะ สามพัน กว่าบาทเอง สวัสดีค่ะ